สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ นี่แหละ เจ้าตีนผี <laughs> เดี๋ยวดึงขึ้นครับ โอ้ยดินมันเหลืออยู่ในนี่ดิ โอ้ยถอยลงเกิน
เอาได้อันตราย
อันตรายต้องเทจากตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งถอยไกล
ไม่มันหักเลยนะป๋า
หักเลยเนาะ
ขาดผมสระเนาะที่ตมมันพาขาดไป มันขาดเลย ผมสระมันเป็นอย่างนี้แหละถ้ามันขาด
เขาบอกว่าดินมันขาดมันหัก
เดี๋ยวเอารถไถสองคันลาก เรา ไม่เกิด
ดิดเอาป่ะ ไม่ดีต้องมาดิดฝั่งนี้
ดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยดันไปลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันดีดตรงนี้ ดันออกมาก่อนดันลงมาเลยก่อน
อันนี้ถมทรายครับ
ดัน
รถไถลงไปอีกซะละ
เรื่อยๆเรื่อยๆ ไหมล่ะมันจะยึดรถไถไหมล่ะ
ไม่รู้อะ เอาละสิงห์พอเดี๋ยวมัน
มาเรื่อยๆเดี๋ยวดันเรื่อยๆเรื่อยๆ
ดันมา
ดันอีกหน่อยนึงเดี๋ยวยกไหม
เดี๋ยวไปถูกยางเด้อ
เดี๋ยวรถไถจมไปเดี๋ยวยกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงถอยไปก่อนแล้วไม่ยกน้ำอีกก่อน
<laughs> เดี๋ยวลงไปอีกคันจบเลยนะ นี่เนี่ยต้องดันตัวนี้ออกไป
ยกน้ำก่อน
ไม่ดันตัวนี้เข้าไปอีก
ดันยกน้ำให้หมดก่อน พอเอาดีไหมก่อน
อ๋อได้ เดี๋ยวเอารถไถมาอีกคันครับ เจ้าของคันนี้เขามีรถไถ2 คัน เฮ้ย3 คัน มาแล้วครับอีกคัน เฮ้ยผู้ใดมานั่งผู้ใดมานั่ง
เนี่ยไปเนี่ยมัน
<laughs>
ผมเปิดได้ผู้เดียวเลย
มา M5000 มาครับ2 คันเลย พอดึงสองคันไหวอยู่
ไปหรอดีเอา
มันเป็นหนาฟ้า
ดีเอาให้มันดีเอา
นี่
เอาผ่านไปเนาะ
เอาผ่านน้ำ
ดีดีดี
ตอนนี้ กำลังวุ่นวายครับระวุ่นระวายเหลือเกิน อันนี้ลูกพี่เขาเลยครับ เอ้ยขับยังไงวะให้มันจมอย่างนี้วะ <laughs> โทษไม่ได้ครับเพราะว่า ดินมันหักดินมันสไลด์
ได้ครับ เราจะซ้ำเติม
<laughs> ไม่ได้ซ้ำเติมครับ ลูกพี่ระวังอย่าไปกรีดยางเด้อลูกพี่ <laughs> หานอย่าไปกรีดยางเด้อ อีกคันหนึ่งดีดอีกคันหนึ่งดึงไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ไป
ไม่ได้ป่ะ
ถ้ามันค้ำดีมันไม่ไปหรอก
อ๋อ ดินมันหัก
มันหัก มันสา เดี๋ยวตู้ลงสาได้มั้ย
พอแล้วพี่พอแล้วอย่าไป
ดีเยอะหายได้ดีตัวนึง
<laughs> อีกคันหนึ่งดีอีกคันหนึ่งดึง เออพอประมาณนั้นแหละ โอ้ยอันนี้เจ้าเนื้อแต่ว่า น่าจะได้นะ M2000 ทั้งสองเลยครับ
เพราะว่า มาก็ที่เลนจะพาไป สไลด์ ไม่ดีนี่ มีลงไปในสระ ลากด้วยดึงด้วย
เดี๋ยวอย่าเฝ้ายกอย่าเฝ้ายก เดี๋ยวอันนี้กัน
เลยมันทำเหมือนกัน
เอออยู่บนรถนั่นแหละ
เอายังไงนึง เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เกียร์หนึ่งนั่นเด้อ
หัวหน้าแล้วนะลูกน้องสิบ่ไหวแล้ว <laughs>
เดี๋ยวมีใหม่มาป่ะ เดี๋ยวกันเด้อ หาใหม่ก่อนมา แล้วส่งข้าวไปแล้วป่ะ
แบกมาใส่รถ
เอารถไฟลากมาเลยเหรอ เดี๋ยวลงรถมาสิ
เรียกว่ามิดล้อ เดี๋ยวกันเด้อลูกพี่เดี๋ยวกันเด้อ โอ้คือใส่โซ่ยาวแต่ว่า
เดี๋ยว
เด็ดนะเด็ด ยก เด็กเด็ดเลย
เด็ดก่อนเด็ดก่อน เด็ดเอกเด็ดเอกอย่าบ้าเรื่องเด็ดก่อนเด็ดเอก เด็ดเอก
ประมาณนั้นมาเลย
เดี๋ยว
ใส่เกียร์มาได้ป่ะ
เกียร์ทั้งเขาอยู่
เออ ไป ได้แล้วได้แล้วว้าว เสียงเตะไหม ดังดีแต่ว่า ดำลงหรือพี่ดำลง
เรียบร้อยครับ ไม่ยากอย่างที่คิด ที่หลังอ่ะถอยไปทางข้างล่างด้วยจริงเลย
ผมว่าอยู่มันลงไปบนข้างในไหม
เฮ้ยมันถูกต้องไปหาอะไรนั่น
อ่ะไป ถือว่าไม่ต้องเอาแมคโครมาครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ